เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ฟังคุณผู้ชม จากเหตุการณ์เมื่อวานทำให้มีสองคำถามนะครับ
ค่ะ
เราจะนำทั้งทั้งสองคำถามไปหาคำตอบจากคนสร้างตำนานลับลวงพรางนักข่าวบางกอกโพสต์นะครับ
ใช่แล้ว
คุณวาสนานาน่วม
เมื่อวานอยู่ที่ทำเนียบด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณวาสนาคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดนัยน้องอมรรัตน์ค่ะ
ครับมีสองประเด็นมีสองคำถามคำถามแรก
ค่ะ ค่ะ
เรื่องอะไรใครทำให้นายกอารมณ์กลุ่น ผมเข้าใจว่านักข่าวแค่กระโถนรับอารมณ์นะ อารมณ์กลุ่นตั้งแต่ก่อนที่จะเจอนักข่าวแล้ว
เมื่อวาน
ใครเรื่องอะไรครับ
เมื่อวานดูจะเยอะนะท่านนายกจะแบบ
คือโอ้โหเมื่อเมื่อคือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่เอางี้เอาถ้ามองตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยเป็นวันที่นายกอารมณ์อ่าแบบโมโหอารมณ์เสียอย่างสุด
ฉุนเยอะ
ครับ
เออ
ๆแล้วอาจจะเรียกได้ว่าเอ่อถ้ารูปแบบลักษณะเนี่ยคือตั้งแต่เป็นนายกมาก็น่าจะเป็นรูปแบบที่ยั้งตัวเองไม่อยู่สุดๆแต่โอเค
ครับ
อืม
ครับ
อารมณ์โกรธอย่างอื่นเนี่ยอาจจะมีแต่อันนี้เป็นอารมณ์ที่ต่อเนื่องแล้วก็
อือหือ
ถึงขีดสุดมากสองสองสองแบบสองสองสองอะไรนะสองเหตุการณ์สองอันเลยแ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าสาเหตุที่นายกเริ่มปรี๊ดเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์
ครับ ตั้งแต่วันจันทร์
วันจันทร์ละ
อืม
วันจันทร์เลยคือแค่คำถามโดนคำถามสองคำถามเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยคือหลังจากที่อาจารย์มีชัยเปิดร่างแรกร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกไป
อืม
ค่ะ
เมื่อวันศุกร์
ครับ
เราก็เพิ่งมีโอกาสได้เจอท่านนายกเมื่อวันจันทร์
ครับ
ก็ถามเลยว่าจากที่อาจารย์มีชัยแถลงเนี่ยสูตรหกหกสี่มันจะต้องเปลี่ยนเป็นหกแปดห้านะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโรดแมปของท่านท่านเนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วยไหม
ครับ ครับ
ท่านก็ตอบตอนแรกท่านก็ตอบไม่ค่อยอ่าโอเคแต่ว่าคุณคุณนิดนึงก็ทำไมจะต้องเปลี่ยนล่ะมันเป็นเรื่องของกลทมันไม่ใช่เรื่องของผมมันมีขั้นตอนเยอะแยะผมก็ไม่เปลี่ยนหรอกผมก็ยึดของผมแล้ว
ครับ
อืม
ก็มีนักข่าวถามซ้ำอีกตกลงว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ครับกรกฎาคมหกหรือพฤศจิกาตามที่อาจารย์มีชัยว่าเท่านั้นแหละมาเลย
เท่านั้นเองระเบิดลง
นั่นแหละ คือคือคือนายกเนี่ยแพ้คำว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่ ประโยคนี้เป็นประโยคที่เหมือนเป็นประโยคต้องห้ามนายกจะมายกับประโยคนี้มากเวลาแขก
<laughs> ครับ
อืม
ต่างประเทศ
ครับ
มาเนี่ยนายกจะบอกโอ้ยดีต้อนคุยกับผมไม่ได้รังเกียจแต่ทุกประเทศตบท้ายจะถามว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่
ครับ เลือกตั้งเมื่อไหร่
ทำไมวะอะไรเงี้ยคือนายกจะบอก
อืม
<laughs>
คือนายกจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่อยากให้ฉันอยู่แล้วเหรออยากจะเลือกตั้งกันนักเร็วอะไรกันนักหนาเมื่อวานนี้ตอนเช้าก่อนขึ้นประชุมครม.นายกถึงพูดประโยคนี้ออกมาว่าอะไรอะไรก็จะเลือกตั้งเอาเลือกพรุ่งนี้เลยก็ได้แต่เลือก
ครับ ครับ
อืม
แล้วไอ้พวกเฮงซวยกลับมาเนี่ยรับผิดชอบด้วยใครจะจะจัดการยังไง
โอ้โฮ
ครับ
นะแต่ว่าแต่ว่าก็ออกตัวนิดนึงท่านนายกบอกเอาใครไม่เฮงซวยก็ไม่ต้องไม่ต้องเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้
โอ้โฮ
ครับ
ท่านนายกเครียดเนี่ยเป็นเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
อ๋อร่างรัฐธรรมนูญ
ร่างรัฐธรรมนูญ
คือคือตอนนี้เนี่ยทุกคนกำลังมองโดยเฉพาะฝั่งตรงข้ามฝ่ายต่อต้านคสชหรือ ฝั่งนักการเมืองเนี่ย
ครับ
มองว่านี่แหละเป็นคล้ายๆว่าเป็นแผนของคสช.ที่จะอยู่ต่อจะยื้ออำนาจจะอะไรประมาณนี้
อยู่ต่อ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นนายกเนี่ยสิ่งที่นายกกลัวที่สุด
อืม
ครับ
คือไม่อยากให้ทุกคนคิดเลยคิดว่าท่านจะสืบทอดอำนาจ
ครับ ครับ
ค่ะ
ด้วยรัฐธรรมนูญด้วยอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีประเด็นเพราะว่าเคยตั้งข้อสังเกตว่าครั้งที่แล้วตอนที่เราต้องเลื่อนมาเป็นสูตรหกหกสี่ตอนนั้นนายกก็อารมณ์เสียแต่ไม่เยอะขนาดนี้ค่ะ
ครับ ครับ แต่ครั้งนี้แรงมาก
อืม ใช่ต้องบอกว่าแรงขนาดว่าด่าขวดน้ำจิ้มด้วย
เหรอครับ
<laughs> คืออยากให้
ด่าขวดน้ำจิ้มด้วยเหรอฮะ
ขวดน้ำจิ้มสุกี้อ่ะคือเมื่อวานนี้เออตรงที่บูธที่ก่อนขึ้นคอรอมอใช่ไหมฮะก็เขาก็จะมีวิจัยอะไรหลายๆอันมีอันนึงที่เขาก็คิดเรื่องอาหารแล้วก็มีขวดน้ำ
อา
อืมอืมอืม
จิ้มอะไรประมาณเนี้ย
เออ
อืมครับ
น้ำจิ้มสุกี้
คือนายกด้วยความ
ครับ
เออ
ที่ว่า
ครับ
ท่านนายกแบบอารมณ์อารมณ์แบบว่า
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะอารมณ์
โมโหค้างโมโหค้างเปล่า <chuckles>
คืออารมณ์ไม่สามารถไม่สามารถกำหนดตัวไม่สามารถที่จะห้ามตัวเองได้อ่ะ
ครับ
คือคือปกติเนี่ยต้องต้องรับต้องรับอีเวนต์เนี่ยนะต้องรับอีเวนต์จริงๆนายกก็ต้องหยุดไปถ่ายรูปอะไรนี่ถ่ายรูปไปด่าไปด้วย
ครับ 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 โอ้โห
อืม
แสดงว่าแสดงว่าแสดงว่าคุณวาสนาครับ
นะคะเพราะฉะนั้น
ถ้าว่ากันโดยหลักจิตวิทยานะ
อ่า
เขาว่ากันว่าในใจของท่านนายกอ่ะยังคิดไม่ตก ยังยังไม่ตกผลึกเรื่อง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 จะเลือกตั้งเมื่อไหร่
เลือกตั้ง
สงสัยสงสัย
ใช่ค่ะพี่ส่วนหนึ่ง
ชั่งใจชั่งใจอยู่ว่าจะเดินตามรถแมพเป๊ะๆหรือถ้าไม่ตามรถแมพเป๊ะๆจะอธิบายกับสังคมอย่างไร
ยังไม่ตก
เชื่อว่าในศูนย์การนำของคสชเผลอๆยัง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 ไม่เป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ยังไม่ตกผลึกกันจริงๆ ว่าจะอย่างไรต่อ เป็นไปได้ไหมฮะ
อืม พอถูกถามเหมือนจี้จุดเลย
เป็นไปได้ไหมฮะ
อืม
ค่ะพี่ต้องบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
คือเราวิเคราะห์กันตั้งแต่หลังปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ในหมู่นักข่าวเราก็ว่านายกโอเคหลังจากที่ท่านประกาศว่าจะเป็นกู๊ดกายจะพูดอ่าพูดน้อยลงอารมณ์ดีขึ้นแ
ครับ ครับ
อืม
ต่ตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยเราไม่เห็นความความเขาเรียกว่าอะไรนะความสดใสในตัวท่านเลย
ครับ
มันจะมีภวังค์แห่งความเครียดอยู่ตลอดมุกมุกเนี่ย
ครับ
อืม
อาจจะน้อยลงแต่สิ่งที่ท่านเครียดเหมือนกับว่าเฮ้ยจะเอายังไงกับอนาคตประเทศในปีนี้ในคือในเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยแหละ
อือฮึ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะเหมือนกับว่าจริงๆอ่ะก็คือเชื่อว่าคสช.ก็ยังไม่ฟันธงหรือตกผลึกไปว่าจะเอายังไงคงจะต้องดูกระแสประชาชนดูก็ต้องกระแสหลายอัน
ครับ ครับ ครับ
หลายหลายอย่างเพื่อว่าจะต้องมีประกอบการตัดสินใจว่า
ครับ
เรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยจะนำไปสู่อันไหนจะเป็นประชามติหรือว่า
ครับ
จะรูปแบบไหนนั่นเองนะคะมี
ครับ
อืม
ส่วนอย่างยิ่งเลยค่ะพี่ที่พี่ดนัยค่ะ
ครับ มีส่วนอย่างนี้นะฮะนะฮะ
ฮะ
คำถามสุดท้ายครับคุณวาสนาครับ
ฮะ
มีคนเขาตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าจริงหรือไม่เป็นคำถามนะ
ค่ะ
อืม
จริงหรือไม่ที่นายกเครียดก็เพราะระยะหลังๆเนี่ยแอบทำโพลทำโพลกี่ทีกี่ทีกระแสพรรคเพื่อไทยในพื้นที่ต่างจังหวัดมันก็ยังอยู่ คาดหวังได้คาดหมายได้เลยว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปเพื่อไทยก็มาอาจจะมาน้อยลงแต่ก็ยังชนะอยู่ นี่ก็คือสิ่งที่คิดไม่ตกเครียด
อืม เหตุนี้เป็นส่วน
ค่ะพี่อันนี้
ได้ยินเรื่องนี้ไหมฮะ
หนึ่งไหม อืม
อันนี้เป็นอันนี้เป็นข้อมูลหนึ่งนะคะที่เพราะว่าท่านนายกเนี่ยมีการทำโพลเป็นการส่วนตัวตลอดนะคะเพื่อที่จะเช็คว่า
ครับ
เป็นยังไงแล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยที่เขามองเนี่ยคือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะเข้าแต่ว่าจะไม่ได้กวาดที่เขาเรียกอะไรนะคือจะไม่ได้กวาดไม่สามารถที่จะเป็นรัฐบาลอะไรรัฐบาลพรรค
ครับ ครับ
พักเดียว
เดียวได้
ครับ
อืม
อ่าคือแต่ว่าคะแนนเนี่ยก็ยังมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทางคสช.ก็คงคิดเหมือนกันว่าจะรับมือยังไงนี่ถึงเป็นสาเหตุ
ครับ
ที่ทำให้ท่านพลเอกประยุทธ์ถึงบอกว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีอะไรไหมเลือกตั้งได้หรือเปล่า
ครับ ครับ
เพราะว่า
อืม
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถามวันนี้เมื่อวานแม้นายกจะบอกว่าเห็นไหมเลือกตั้งเดี๋ยวมันก็จะมียิงกันเหมือนอีกเหมือนคราวที่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับ
ประเด็นนี้เคยถามท่านนายกแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
โอเค ครับ ครับ
นายกบอกเลยว่าถ้าเลือกตั้งแล้วไม่ยอมรับผลหรือออกมาอีกเนี่ยท่านไม่ออกมาปราบให้นะ
ครับ ครับ โอเค
อื
คนไทยด้วยกันเอง
ม
คือท่านท่านมองท่านสมมุติฐานตั้งประเด็นประเมินไปว่าคาดว่าเลือกตั้ง
ครับ ครับ
จะมีการรุนแรง
แล้วเนี่ยจะมีเรื่อง
เออ จะมีความรุนแรงไม่จบง่ายๆอืม
ครับอืมเอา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 
ใช่เพราะฉะนั้นท่านก็คงคิดว่าเฮ้ยจะเอายังไงคือเรียกได้ว่าตอนนี้มันอยู่กับเหมือนทางทางเลือก
อืม ครับ ครับ
หลายทางว่าจะไปซ้ายไปขวาหรือจะไปตรงกลางนั่นเอง
ครับ โอเค
ค่ะ
ชัดเจนคุณวาสนากราบขอบพระคุณมากครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณวาสนานาน่วมนะคะ ผู้สื่อข่าวสายฐานจากบางกอกโพสต์ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นอาการของคนคิดไม่ตก
คิดไม่ตก
ที่ยังคิดไม่ตก
ใช่ค่ะ ไปพักสักครู่ค่ะ